แล้วก็ญาติต่างๆแล้วก็หัวกำลังสำคัญ ก็คือลูกศิษย์ทุกคน ที่ไม่เคยทิ้งพระอาจารย์คนนี้เลย ช่วยเหลือกันมาตลอด แล้วก็รักกันทุกคน วันนี้พระอาจารย์ดีใจนะครับ เราได้ช่วยทั้งสังคม แล้วก็ช่วยทั้งผู้คนต่างๆ ก็ ขอผลบุญ ที่ได้ทำ จงหนุนนำพวกเจ้าทุกคน ให้มีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา คิดสิ่งใดที่มันไม่ดี พระอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์จะขอรับ ถ้าแทนได้ก็จะแทน ให้พวกเจ้าได้ดีมีโชคมีชัยทุกผู้ทุกคน แต่ขอให้ทุกคนรักกัน อย่าแบ่งแยกวรรณะชิงดีชิงเด่นกัน อยู่กันให้เป็นพี่เป็นน้อง รักกันสืบต่อไปแล้วช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา สังคม และขาดเสียไม่ได้ บูรพกษัตริย์ของแผ่นดินเรา ยกย่องให้เหนือเสียงมากที่สุด